คุณผู้ชมคนไหนนะครับที่อยากได้บ้านพร้อมที่ดินสวยๆหรือว่าอยากได้ที่ดินเปล่านะครับแปลงนี้เนื้อที่สองร้อยตารางวานะครับด้านหลังมีวิวภูเขาแบบนี้เลยลักษณะเป็นเทือกเขานะครับแล้วก็ทางด้านนั้นอ่ะมันเป็นทางด้านของฝั่งทิศตะวันตกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะมองวิวจากบ้านของเราเนี่ยไปจนถึงตรงด้านนี้ได้เลยแปลงนี้สองร้อยตารางวาหน้ากว้างอยู่ยี่สิบเมตรหันหน้าทางด้านฝั่งทิศตะวันออกนะครับแล้วก็ความลึกเข้ามาเนี่ยอยู่ราวประมาณสี่สิบเมตรนะครับถ้าเกิดว่าใครเอาที่ดินเปล่าสองร้อยตารางวาเนี่ยคิดราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้เราปลูกสร้างบ้านตามงบได้เช่นคุณมีงบอยู่ล้านสองนะครับอ่ะเข้ามาคุยแบบกันเดี๋ยวเราจัดการให้ไม่ต้องห่วงว่าผู้รับเหมาจะหนีหรือเปล่านะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับล้านห้าสองล้านก็ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่มีแบบนะครับเดี๋ยวผมลองเอาแบบให้ดูหลังนึงนะครับแต่ว่าหลังเนี้ยมันจะใหญ่หน่อยนะครับเพราะมันจะเป็นสามห้องนอนสองห้องน้ำเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นรูปให้ครับถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้แบบหลังขยานขนาดใหญ่แบบนี้สามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับรวมที่ดินผืนนี้ด้วยเนี่ยจะมาในราคาเพียงแค่สองล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทแต่ถ้าลูกค้าอยากได้ขนาดหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับงบแค่ล้านสองรวมที่ดินด้วยเนี่ยก็เพียงพอแล้วแต่ถ้ายังไงแล้วเนี่ยอยากให้ลองเข้ามาคุยกันนะครับลักษณะของสัญญาเนี่ยเราปลูกสร้างเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาประมาณไม่เกินสี่เดือนนะครับอันนี้ให้ระยะเวลาแบบยาวๆเพื่อที่ว่าจะได้เก็บรายละเอียดของตัวงานชิ้นงานนะครับที่ดินผืนนี้ครับตั้งอยู่ในเขตของตำบลหนองกวางอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีด้านหลังคือวิวเขาของวนอุทยานถ้ำเขาน้อยด้านหลังข้างในเนี่ยจะมีพวก ไฟฟ้านะครับที่เขาเกษียณอายุแล้วมาอยู่อาศัยกันเยอะมีชาวบ้านดั้งเดิมมีทั้งนายอำเภออะไรต่างๆก็อยู่ในเขตนี้โซนนี้มีชาวต่างจังหวัดอยู่ด้วยนะครับการเดินทางแถวนี้คุณจะไปอนามัยไปวัดไปโรงเรียนหนองกวางเนี่ยอยู่ประมาณสามกิโลถ้าเกิดไปจนถึงที่กรุงเทพขนส่งสายใต้ใหม่เนี่ยใช้ระยะการเดินทางเนี่ยอยู่ราวประมาณหนึ่งร้อยสามกิโลเมตรนะครับส่วนใครที่เป็นกังวลว่าอยู่เขตต่างจังหวัดเนี่ยไม่รู้พื้นที่น้ำจะท่วมไหมนะครับที่นี่สบายใจได้ไม่เคยมีประวัติเรื่องน้ำท่วมแล้วก็เป็นพื้นที่สูงนะครับอยู่ที่เก้าสิบแปดเมตรนะครับแต่จริงๆแล้วว่าผมเคยพูดหลายครั้งแล้วว่าการที่น้ำจะท่วมไม่ท่วมเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับระดับความสูงมันขึ้นอยู่กับว่าเป็นทิศทางของน้ำหรือเปล่าแปลงนี้ลักษณะเป็นที่สูงแล้วก็ค่อยๆสโลปไปหาภูเขาลูกนู้นน้ำก็จะลงไปที่ภูเขานะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้ข้างหน้าแปลงเป็นถนนลาดยางนะครับเนี่ยถนนลาดยางเนี่ยมันจะเป็นถนนลาดยางที่ กว้างอยู่ปัจจุบันเนี่ยประมาณสี่เมตรแต่ดูถ้าเกิดว่าดูจากไหลทางอ่ะถนนเส้นเนี่ยมันจะมาสิบกว่าเมตรถ้าเกิดได้รับการพัฒนาเนี่ยจะดีขึ้นเยอะเลยแล้วก็ตรงด้านนั้นนะครับมันก็จะมีบ้านคนของชาวบ้านอยู่ข้างในเป็นไร่เป็นสวนนะครับแล้วก็มาทางด้านฝั่งนี้อ่าตรงด้านนี้ก็จะมีบ้านข้างในเนี่ยจะมีร้านค้าของชาวบ้านเนี่ยอยู่สองร้านนะครับไฟสว่างสองทางมีไฟฟ้ามีน้ำประปามีข้างหน้าเนี่ยเป็นไฟสามเฟสถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ไฟเยอะๆนะครับก็สามารถที่จะ สบายใจได้นะครับแล้วก็ตรงด้านเนี่ยก็มีบ้านทางเข้าถนนลาดยางไปจนชนถนนทางหลวงจากตรงเนี้ยไปจนถึงด้านหน้าปากซอยเนี่ยอยู่ราวประมาณสักห้าร้อยเมตรแปดร้อยเมตรได้นะครับผมอันเนี้ยใครสนใจมีแนวรั้วให้แล้วถ้าเกิดเป็นที่ดินเปล่าอย่างที่แจ้งเลยนะครับโครงการวนอุทยานเขาน้อยเฟสสองเนื้อที่สองร้อยตารางวา เอ สอง ราคา สี่แสนห้าหมื่น แต่ถ้าคุณมีงบปลูกสร้างบ้าน หนึ่งล้านสองแสนก็ได้จะเอาตังค์วันนี้ก็ได้นะแต่ว่ามันอาจจะได้บ้านที่แบบว่าไม่ได้มาตรฐานแบบว่าสวยหรูสักเท่าไหร่แต่ว่าเนี่ยแล้วแต่ลูกค้าเลยจะงบหนึ่งล้านก็ได้นะแต่ว่ารูปแบบบ้านน่ะมันอาจจะปรับไปเป็นบ้านน็อกดาวน์นะครับแต่ถ้าลูกค้าอยากเอามาตรฐานแข็งแรงเลยเนี่ยอยากให้เข้ามาคุยกันล้านสองล้านห้าหรือเอารูปแบบตามที่เคยนำเสนอไว้ที่ทีมงานขึ้นให้ราคาสองล้านสองแสนเก้าหมื่นแบบนี้ก็สามารถที่จะทำได้ใครที่อยากยื่นกู้เข้ามาพูดคุยกันหรือคุณจะแบ่งชำระนะครับอยากจะผ่อนราวๆสักหกเดือนให้ผ่อนฟรีไม่มีดอกเบี้ยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมณัฐชนนท์ทำเลดีขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย